สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ผ่าดวงวิกฤตชีวิตลุงพล ชี้สร้างพญานาคทำให้เกิดอาเพศ สินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตชีวิตลุงพล ชี้ดาวเสาร์ดาวพระเคราะห์ โคจรทับดวงชะตาชีวิต ทำให้มีปัญหาเรื่องความแตกแยก และการสร้างพญานาคตามหลักโหราศาสตร์จีน พญานาคกับมนุษย์ อยู่ร่วมกันไม่ได้ ทำให้เจ็บป่วย เครียด กรณีลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ผู้ต้องสงสัยในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ พยายามแย่งไมโครโฟน ทุบหลัง นายณภัทร ปานีตพลกัง หรือฟ้า ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ขณะทำข่าวเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าตรวจสอบไม้ ที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพี นอกจากนี้ลุงพลยังปี่หาเรื่องนักข่าวไทยรัฐทีวีอีกด้วย จนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องห้ามปราม ภาพดังกล่าวทำให้ถูกโลกออนไลน์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก หลายกระแสบอกว่าลุงพลเปลี่ยนไป ลืมตัว เมื่อวันที่ 21 มกราคม สินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผอ.สถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้วิเคราะห์ชนวนจุดสาเหตุของความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะที่ผ่านมา ระหว่างนายชัยพล กับสื่อมวลชนว่า จากที่ได้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมการกระทำของลุงพลที่มีอารมณ์ที่รุนแรง ใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ เจ้าอารมณ์ ที่เกิดขึ้นและเรื่องของดวงดาว พบว่า ดาวเสาร์ดาวพระเคราะห์ โคจรทับดวงชะตาชีวิตของลุงพล ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องความแตกแยก ถอนตัว ของบุคคลที่เคยให้ความช่วยเหลือ หมอป่า คุณอุ๊บ ทนายความ เพราะเกิดความไม่เข้าใจ จนกลายเป็นความขัดแย้งของผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือลุงพลมาโดยตลอด สินแสเข่งยังระบุว่า ดูดวงจากชะตาของลุงพลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดตามหลักของศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพญานาค ซึ่งตามหลักของโหราศาสตร์จีนแล้ว การสร้างพญานาคในที่ดินของลุงพล อาจจะทำให้มีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความไม่เข้าใจ ก่อให้เกิดความอึดอัด รำคาญ สับสน สร้างความกังวล ขุ่นเคืองไม่เป็นสาระ ทำให้เกิดการเจ็บป่วย ไม่สบายใจทั้งจิตใจและร่างกาย กับชีวิตของลุงพล ตามหลักโหราศาสตร์จีน เป็นปีที่ไม่ควรเอาเรื่องของพญานาค หรือมังกร เทพแห่งสวรรค์ เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต ที่จะมีผลกระทบต่อชีวิต และดวงชะตา ซึ่งเป็นอุปสรรคที่จะทำให้มีเหตุอันเป็นไป และได้รับความเดือดร้อนมาโดยตลอด ซินแสเข่งจึงได้วิเคราะห์สรุปว่า นอกจากช่วงจังหวะของปี 2564 นี้ รอบอายุของลุงพล จะเข้าเคราะห์ การโคจรของดาวพระเคราะห์ ดาวเสาร์ ดาวแห่งอุปสรรค ก็ยังโคจรมาทับดวงชะตาของลุงพล อีกวาระหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดปัญหา อาเพศกับเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้น และการสร้างพญานาค ก็เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรค มีผลกระทบต่อดวงชะตาของลุงพล อีกทั้งการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ ก็ควรที่จะต้องได้มีผู้ร่วมอนุเคราะห์กันมากๆ เพราะถ้าหากว่าบารมีของผู้ที่จะสร้างไม่ถึง ก็อาจจะทำให้ชีวิตของผู้สร้างนั้น มีอันเป็นไป ถึงแก่ชีวิตได้ และเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้เดินทางมาพบกับอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส อาจารย์สอนไพ่และโหเฮง ได้อธิบายย้อนกลับไป เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2563 วันที่ลุงพลมีการจับไพ่ ในรายการ เปิดเผยว่า การดูไพ่วันนั้น ตนดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เป็นการพยากรณ์ตามไพ่ เพราะไพ่ไม่เคยโกหก โดยไพ่ครั้งก่อนมีคำทำนายอธิบาย โดยรวมระบุว่า ผู้จับไพ่มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นช่วงนั้น มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแบบทันที หรือฟ้าผ่า มีเจ้ากรรมนายเวรตาม หรือไพ่กุญแจมือ มีวิญญาณตามและมีเด็ก รวมทั้งมีความเชื่อด้านของขลัง มีไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองของคนสามคน มีอะไรบางอย่างข้างหลัง ที่ข้างหน้ามองไม่เห็น มีการแบ่งสรรปันส่วน มีเรื่องโกรธงอน มีเรื่องรีบๆร้อนๆ หรืออาจมีเรื่องร้อนใจ มีคนคอยแอบมอง ถูกจับตา ช่วงนั้นมีอาการเครียด นอนไม่หลับ บางครั้งนิสัยเหมือนผู้หญิง เป็นคนที่นึกจะเงียบก็เงียบ นึกจะพูดก็พูด ส่วนการดูโหงวเฮ้งของลุงพลตอนนั้น จะเห็นว่าลุงพลดูภายนอกเป็นคนเงียบๆคิ้วเข้ม ซึ่งเป็นคนอารมณ์เข้มข้น รุนแรง สุดโต่ง อธิบายก็คือ เป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้บางเวลา บางครั้งอาจมีอารมณ์รุนแรง ยกตัวอย่างเช่น รักแล้วรักเลย หึงหวงรุนแรง ตอนนั้นไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลย และลุงพลยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ตนจึงพูดได้ในมุมที่พูดได้เท่านั้น ในวันนี้อาจารย์ชัญญาได้มีการจับไพ่อีกครั้ง เพื่อพยากรณ์อนาคตของลุงพล เซตที่1โดยภาพรวมไพ่ที่จับได้ พบว่าได้ไพ่อิสรภาพ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือ มีไพ่ง้องอนกัน มีไพ่ที่บอกว่าอยู่ในกรง อาจฝังใจขังอะไรบางอย่าง มีไพ่วิญญาณอยู่ มีไพ่ที่แสดงถึงการนั่ง ที่เหมือนไม่มีอะไร แต่นั่งทับตะปู แสดงความเจ็บปวด มีการแอบช่วยเหลือกันอยู่ เซตที่2มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการประสานหัวใจกัน หลังจากหัวใจแตกไปแล้ว หมายถึงเลิกคบแล้วก็กลับมาดีกัน มีการขุดหลุมฝังตัวเอง อาจหมายถึงทำอะไรที่ทำร้ายตัวเอง มีคนให้ร้าย แต่เจ้าตัวไม่สน อีกทั้งยังมีการพิจารณาคำที่จะพูดมากขึ้น เซตที่3มีไพ่ความเงียบ มีมากขึ้นที่ระแวงระวัง มีความไม่ไว้ใจกัน มีภาพเด็กเกิดขึ้น เซตที่4มีไพ่การนั่งสมาธิ การบวช มีภาพโปรเจกต์เกิดขึ้นมามากมาย มีภาพวิญญาณเกิดขึ้น และทีมข่าวก็ได้มีการลงพื้นที่ที่วัดด่านพระอินทร์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ไปพูดคุยกับพระครูวินัยทร อนุชาอธิปัญโย หรือพระอาจารย์พล เจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ ซึ่งเป็นพระที่ลุงพลมีความเคารพ มีการเปิดเผยว่า เมื่อวานนี้ช่วงเช้า ลุงพลได้มาทำบุญที่วัด และมาขอบวชห่มขาว เนื่องจากเครียดมาก แต่มีเรื่องที่บ้านกกอก ลุงพลจึงเดินทางกลับไป ซึ่งยอมรับว่าก่อนหน้านี้ลุงพลเครียดมากๆ อาตมาเองก็ได้บอกกับลุงพลไปว่า อยากให้เขามาบวช แต่เขาไม่ยอม เพราะเขาติดเรื่องการสร้างศาลาวัดภูหลวง ถ้าศาลาไม่เสร็จก็ยังบวชไม่ได้ ซึ่งอาตมามองแล้วว่า ลุงพลอาจจะรับไม่ไหว เนื่องจากสร้างศาลาวัด และสร้างพญานาคพร้อมกัน เพราะถ้าบารมีไม่ถึง และจะทำให้ร้อน จนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดการประชิดตัวนักข่าว แต่สำหรับกรณีที่อาตมามีการพูดในไลฟ์สดว่า ลุงพลร้อนรนเพราะเจ้าแม่โสระพีเข้าสิงนั้น เป็นการพูดเล่นหยอกล้อ กับญาติโยมที่เข้ามาฟังไลฟ์สดเท่านั้น เพราะในวันนั้นญาติโยมคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องลุงพลเยอะ เยอะมาก อาตมาก็ไม่อยากให้ญาติโยมคิดมาก จึงพูดหยอกล้อไป อย่างที่ถูกนำเสนอออกไป ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ที่ผ่านมาตนได้เตือนสติลุงพลมาตลอด ทั้งเรื่องหมอปลา คุณน้ำฟ้า และทนายต่างๆ เขาก็มาด้วยความหวังดี ซึ่งอาตมาเคยบอกให้ลุงพลไปขอโทษหมอปลา แต่เขาก็ไม่โทร และบอกว่าเขาไม่ผิด ไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไร ซึ่งตนก็บอกลุงพลมาตลอดว่า อย่าทิ้งหมอปลา อย่างไรก็ตามในส่วนของเรื่องเครื่องดักฟังนั้น ลุงพลก็เคยบอกแล้วว่า ไม่มั่นใจว่าจะเป็นของใคร และทำให้เขาเกิดความเครียด และอาตมายืนยันว่า ไม่เคยโทรหาหมอปลาหรือน้ำฟ้า จึงไม่ทราบว่า เรื่องราวนี้มาจากไหน กรณีต้นตะเคียน หรือเจ้าแม่โสระพีนั้น อาตมาไม่รู้เรื่องด้วย ทราบเพียงว่า ลุงพลเจอท่อนไม้ดังกล่าว และมีร่างทรงมาที่บ้านของลุงพล และบอกว่าเจ้าแม่โสระพีสิงอยู่ และหลังจากนั้นก็มีคนมากราบไหว้บูชา ส่วนเรื่องชื่อของพญานาคนั้น ทราบมาจากหมอเขมรที่มาทำพิธี ในวันที่ลุงพลบวงสรวงสร้างพญานาค มีการสื่อถามชื่อที่ทราบว่า พญานาคที่กำลังสร้างนั้น ชื่อว่า ปู่ปาริจิต ที่แปลว่า รักษาจิต และบอกว่า บริเวณที่สร้างรูปปั้นพญานาคนั้น เป็นทางขึ้นจากถ้ำของพญานาค แต่ถ้ำจริงๆ อยู่ลึกลงไปใต้ดินอีกเยอะ ส่วนชื่อของปู่ยศสุวรรณนาคา นั้นเป็นพญานาคที่มาคุ้มครองลุงพล ตั้งแต่ช่วงที่ลุงพลสาบาน ซึ่งบารมีของปู่ยศสุวรรณนาคาทำให้ลุงพลโด่งดัง แต่พญานาคองค์นี้ได้หมดวาระไปแล้ว และได้มีปู่ปาริจิตมาแทน ซึ่งลุงพลจะโด่งดังอีกครั้ง เมื่อสร้างพญาปาริจิตนาคเสร็จ ลุงพลจึงได้สร้างพญานาคเพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งอาตมามองว่าการที่ลุงพลสร้างทั้งศาลาวัดภูหลวง และสร้างพญานาคพร้อมกัน ทำให้ร้อน เพราะบารมีอาจจะไม่พอ เพราะการสร้างรูปปั้นพญานาคนั้น ลุงพลต้องมีสติมากๆ เพราะนาคโกรธไม่ได้ ซึ่งอาตมาคิดว่า เรื่องนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ลุงพลสติหลุด